เอาลงเอาครับพี่น้อง <laughs> ลงเอาท้ายเอานะครับ น้ำเต้า กุ้งไก่กบนะครับท้ายเอาครับพี่น้องเขย่าแล้ว <laughs> ว่าสิออกหยังเอามาครับมาเบิ่งครับได้แนวแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง ก้อยกุ้งเหย้าครับพี่น้อง กุ้งเมารถ <laughs> ไปพ่ออยู่ตลาดครับ สัวสิมาหอดบ้านบ่าวเชน เหย้าเบิดแล้วครับพี่น้อง เศร้าเต้นแล้วนะครับ ใส่พริกข้าวคั่วน้ำปลาลงไปนะครับ นี่เศร้าเต้นแล้วเศร้าเต้นแล้ว มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ เอาก่อนสิไปกินกะคือเก่าล่ะครับ เอ็มเปิดฝาครับพี่น้องสมเขียว <laughs> ก้อยกุ้งเหย้ามาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวเชนคือเก่าครับ <laughs> ย่อยลงน้ำข้างครับ โอ้จานใหญ่ๆครับพี่น้อง คุยเอาครับใหญ่ๆก้อยเปรี้ยวๆใส่บักกอกน้ำซอยตะไคร้ใส่น้ำครับพี่น้องหอมๆผักกระโดน โอ้คิดอยากครับพี่น้อง ไปเห็นอยู่ตลาด ยังเต้นๆอยู่แต่ว่าบ้านบ่าวเชนไกลจากตลาดประมาณ30โล <laughs> ส่วนสิมาหอดมันเหย้ารถนะครับคักอีหลีครับ แซ่บสุดยอด บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับพี่น้องทางมาหน้าบ่าวเชน เห็นบ่ครับเตาถ่านหม่องบ่าวเชนถ่ายคลิปตั้งแต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ผักกาดหิน ระวังตะหนวดกุ้งครับ หนวดกุ้งสีแท่งข้อ <laughs> ต้องยำดีๆนี่ห่อใส่อัน สลัดเนี่ย ได้เอ็มเปิดฝา ไล่เลือดไล่ลมลงไปเนี่ยบ่โอ้ย <laughs> เข้ากันปันหยังครับพี่น้องกินหยังก็แซ่บ โอ้ คุยเอาคุยเอา <laughs> มีฮอดอันแมงละงำ แล้วก็ปลาซิวครับ ก้อยใส่กันไปเลย โอ้ยจวดขนาด ขนาดลมเย็นๆยามเช้า เหงื่อซัดออกแล้วครับพี่น้อง ปาดโธ่ ทั้งกินทั้งไห้ละบาด <laughs> คันบ่เผ็ด คันรสบ่จัดก็บ่แซ่บนะครับ ก้อยกุ้งต้องรสจัดๆ ใส่น้ำปลาร้านัวลงไป โอ้ย คักอีหลี หอมห่วยๆ <laughs> ใส่มะกอกสามหน่วยครับ ส้มไปด้วย มะกอก มะกอกกับเบิดย่ำนะครับเอาแช่ช่องฟิตไว้ แช่ฟิตย่ำเขาอยากเขาก็เอามาใส่ได้ครับพี่น้อง ละลายแล้วก็ เอาใส่หอมคือเก่าครับ ใบขาม เอาอีกจะค่ำกันนะ <laughs> จงไว้ให้แม่น้องลูกกี้จำน้ำครับ บ่ได้แบ่งไว้เพิ่น เอาละครับกินไปกินมาอันสิเบิด <laughs> นี่แมงละงำ เอา เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้องบู๊อิ่มคักบัน <laughs> ไว้ให้แม่น้องลูกกี้จ้ำนำจักหน่อยครับแซ่บแฮงนะครับ สุดยอดสมกับคิดอยากอยู่ครับ ห่อผักก็แซ่บ ซดเอาคำใหญ่ๆก็แซ่บ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆคุยเอาก็แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮานี่ครับ ก้อยกุ้งเหย้าครับมื้อนี้นำเสนอ <laughs> โอ้ย ว่าสิกินกุ้งเต้นมื้อใดก็บ่ได้ ซั่วสิมาฮอดบ้านนะครับ มันเซาเต้นก่อน เอาแซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ท่งไฮ่ท่งนานะครับ โพนขามด้านหลัง หนทางเที่ยวมานาบ่าวเชนนะครับ กินอยู่ใต้ฮ่มขาม ลมเย็นสวยๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ